ถึงแล้ว เราทุกคนตามเจ้มา อย่างใหญ่โต
เราอาจจะใช้พัดลมนะครับช่วย
ขอโทษนะ
นะครับเป่าแสงตรงนี้แล้วก็เปิดส่องตรงนี้นะครับ
ทุกอย่างก็ดูดีนะ แต่นั่งรถตู้วินมาได้ยังไงยะ
ตรงนี้นะครับ
น้องไงมานู่นละ ไปจัดการ
นี่คือการทำงานของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์จะหมุนแบบนี้อันนี้ใบพัดพัดแสงนะครับระวังมือมากๆอย่าให้มือไปโดนเด็ดขาด ครับ
ไอ้ยะนี่คือการจุ๊บใครมีกระปูสมัยก่อน ไหนพวกมึงลองดิ ไอ้ยะ ใครมีกระปู เงียบอ่ะ
ฉันนึกออกแล้ว พรุ่งนี้ตอนกลางวันไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก อ้าวโอ้โหมันต้องรู้ก่อนตอนนี้เนี่ย
ไอ้ยะ ไว้หลายแล้วมันแต่ แยกย้ายกันพวกเราแยกย้ายกันไปเลย แยกย้ายดอก
มาดามแล้วระเบิดบนหัวแล้วมันจะทำยังไงล่ะ
ระเบิดบนหัวมันล่ะ แล้วไอ้ณเดชน์ล่ะก็ยังไม่ได้ช่วย
ต้องช่วยณเดชน์อีกเก็บเงินเลยเก็บเงิน
เก็บเงินจ้ะเฮ้ย ไปช่วยณเดชน์ก่อน มึงตามกูมาดิ ตามมา เดี๋ยวจ้าพี่จอยเนื้อปูเดี๋ยวไปช่วยไปดูไปไหนล่ะ
ก็ไปดูหน้าเจ้าสาวไงแล้วที่สำคัญไปต ไอ้สองตัวผัวกูเนี่ย ถูก ระเบิดให้หนูเนี่ย
ดีมากไปส่วนมึงต้องสั่งไว้นะ ถ้าใครมาหยอกแม่งเลยได้ค่ะแม่พ่อแม่แม่นะ ไปไปสองคนนะ เข้ากันเป็นเพื่อนมัน
ได้ค่ะ
ส่งไปก่อนไปก่อน
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการฉายภาพยนตร์ แบบกลางแปลงนะครับเขาจะมีการเปลี่ยนฟิล์มโดยการสาวฟิล์มคือดึงฟิล์มออกจากม้วนภาพยนตร์ข้างบนแล้วก็เปลี่ยนฟิล์มใหม่นะครับเทคนิคนี้ค่อนข้างยาก เบื้องต้นเนี่ย ยัง อยากให้ฉายปกติก่อนนะครับฉายหมดม้วนก็คือปิดไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนม้วนใหม่นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าฉายทีละม้วนนะครับ ยังไม่อยากให้สาวฟิล์มเดี๋ยว จะให้ดูวิธีการสาวฟิล์มก็จะมีตัวอย่างคลิปให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ
ไปคะมันเหมือนอ๋อ มันเหมือนปักเป้า
มึงเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย แล้วมึงแต่งตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ย
นี่ฟิล์มใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เรื่องมันยาวอ่ะแค่มาก่อนแล้ว ได้เว้ย
ม้วนข้างล่างแล้วฟิล์มใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ย ปล่อยไปหนูมาเดี๋ยวนี้ ถ้าพวกมึงไม่ปล่อยอีนี่ตาย
เอาอย่างนี้ ยื่นหมายื่นแมวมึงปล่อยไอ้กูมา แล้วเดี๋ยวกู จะให้มึงเอาระเบิดออกแบบนี้โอเคไหม
ว่าพวกเราตั้งหลักเราแถวนี้ดีกว่าว่ามึงกลัวอะไรวะพวกเรามีระเบิด
สมมตินะครับ ถ้าฟิล์มหมดนะครับหมดอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิดแสงไฟตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดแสงก่อนระดับแรกเลยแล้วก็ปิดมอเตอร์นะครับปิดมอเตอร์แล้วก็ปิดเสียงครับ กาวกดลงกดลงนะครับอย่าลืมนะครับต้องปิดแสงไฟก่อนทุกครั้งนะครับ เสร็จแล้วอย่างนี้เราก็เอาฟิล์มออกเปิดแล้วก็ดึงฟิล์มออก ก็ฟิล์มม้วนนี้ เราต้องเอาไปกอกลับนะครับเอาไปกอกลับที่เครื่องกอจะมีเครื่องกออีกทีหนึ่งครับเป็นเครื่องกอมอเตอร์นะครับ มันมีทั้งมอเตอร์แล้วก็มือหมุน แนะนำเป็นมอเตอร์นะครับ เราก็ เอารีมอย่างนี้ที่เป็นเปล่านี้เข้ามาแทนที่จะใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาฟิล์มม้วนใหม่มาใส่ข้างบนนี้นะครับเมื่อกี้นะครับเราพูดถึงการเปลี่ยนนะครับเอารีมเปล่ามาใส่ด้านล่างแล้วก็เอารีมใหม่นะครับที่มีฟิล์มมาใส่ด้านบนก็เหมือนกับว่าฉายม้วนใหม่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับก็อันนี้มาใส่แล้วก็ฉายต่อไปนะครับ หลังจากที่ฉายจบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดมอเตอร์ปิด sound เรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็มาปิดไฟนะครับปิด light นะครับปิดแสงนะครับ ปิดแสงตัวนี้ นะครับตอนนี้แสงมันติดอยู่ใช่ไหมครับมันติดอยู่ เรามาปิดสวิตช์แสงตัวนี้ก่อนนะครับ ข้างล่าง มาปิดสวิตช์แสงตัวนี้นะครับ อย่าปิด power นะครับ ถ้าปิด power ปุ๊บ มันจะตัดแสง เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ไฟมันจะช็อตนะครับ ต้องปิดตัวนี้ก่อน ปิดตัวนี้ปุ๊บ ไฟจะผมจะปิดนะ แล้วให้ดูที่แสงไฟนะครับ 1 2 3 ปุ๊บ ไฟดับ แต่มอเตอร์ยังทำงานอยู่นะครับ ถ้าเราปิด power ปุ๊บ มอเตอร์มันจะไม่ทำงาน แสงมันหลอดไฟมันจะร้อนครับ ตอนนี้หลอดยังแดงอยู่เลยนะครับ ข้างหลังหลอดยังแดงอยู่ ต้องเป่าไปสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันความร้อนมัน เบาบางลงก่อนนะครับ แล้วค่อยถึง ปิด power ตอนนี้เรายังไม่ปิด power ปล่อยให้พัดลมมันดูดความร้อนออกไปก่อนครับ ในช่วงเวลานี้เดี๋ยวผมจะมาสอน วิธีการถอดขารีนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราฉายเรียบร้อย เก็บฟิล์มเก็บอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ระบายความร้อนของกล่อง ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเก็บถอดนะฮะ เดี๋ยวแนะนำเสริม ลำโพง ถ้าเราไม่ต่อเสียงไปที่ลำโพงนะครับ เราสามารถใช้ headphone นะครับ หรือหูฟังอันเล็กก็ได้นะครับ ที่มีแจ็คแบบนี้นะครับ เป็นสเตอริโอ เป็น mono นะครับ ก็เอาแจ็คแบบนี้เสียบเข้าไปในช่อง สายแจ็คที่เป็น Audio Out ออกมาได้เลยนะครับ Audio Out ออกมาได้เลยนะครับ เนี่ย Audio Output นะครับ ข้างบนนะครับ ก็ออกมาแล้วก็เสียบ แจ็คนี้ได้เลยนะครับ ก็เข้าหูฟังเราแทน ลำโพงครับ แค่นั้นนะครับ อันนี้คือแนะนำแค่ตรงนี้เองครับ ว่าใช้ headphone แบบนี้แทนลำโพงได้นะครับ มันก็เสียงก็จะไม่ดังนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ รีนแล้วออกแบบนี้เสร็จปั๊บ อันนี้พับเก็บนะครับ พับเก็บแบบนี้ พับเก็บแบบนี้ ปุ๊บ เลนส์ scope เราไม่ใช้แล้วนะ เรา จะเอาออกแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีตัวล็อกอยู่ ให้เราคลายตัวล็อกนะครับ คลายตัวล็อก หมุนเกลียวตัวล็อก ออกนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ พอมันหลวมเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอาเลนส์ออกมานะครับ อันนี้จะมีกล่องให้นะครับ เลนส์ตัวนี้ของ น่าจะเป็นของโควานะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมออกวางไว้ตรงนี้ก่อน ครับ แล้วก็ล็อกอีกเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นเลนส์ใน เวลาเราฉายนะครับ เราจะต้องใส่เลนส์ในตัวนี้ แล้วปรับโฟกัสตัวนี้ ตัวหมุนข้างบนนี้นะครับ คือตัวปรับโฟกัส ให้ภาพมันคมชัดที่สุด เพราะเลนส์ในมันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออก ก่อนที่เราจะใส่เลนส์ในเข้าไปมาดูด้านข้างนะครับ มันจะมีตัวจุด ตัวล็อกตรงนี้นะครับ มีที่หมุนอยู่2อัน อันนี้คือ หมุน ล็อกกับตัว เลนส์ข้างบนเพื่อปรับเคลื่อนเข้าเคลื่อนออก ในการปรับโฟกัส ส่วนตัวนี้คือตัวที่ ล็อกตัวบล็อก ที่ใส่เลนส์ข้างล่างนะครับ เราคลายออกแบบนี้ คลายเกลียวออก ให้มันหลวมเลย ครับ ให้มันหลวมเลยครับ เสร็จแล้วเอามือนะครับ สอดเข้าไปข้างหลังนะครับ ดันตัวเลนส์ออกมาครับ ตัวเลนส์ที่เราล็อกไว้นะครับ เห็นไหมครับ ออกมา อันนี้เป็นเลนในนะครับ เลนในเป็นเลนฉายระยะใกล้ นะครับ ซึ่งยังไงเราก็ต้องใส่เลนส์นี้นะครับ จะมาใส่สโคปอย่างเดียวฉายไม่ได้นะครับ อันนี้หลังจากที่ออกมาแล้วมันก็จะ ห้อยแบบนี้นะครับ เราก็สามารถหมุนตัวนี้ให้มันล็อกและยึดติดได้นะครับ เลนส์ก็เก็บใส่กล่องไว้ครับผมวางไว้ตรงนี้ก่อน รักษาให้ดีนะครับ เลนส์นี้สำคัญมากรอยมัน แล้วก็ขันไปอย่างนี้เพื่อ ให้เกลียวเนี่ยมันเข้าลึกที่สุด แล้วมันจะได้ล็อกตัวนี้ติดนะครับ ขันตรงนี้ด้วยเพื่อให้น็อตกับตัว แกนตรงนี้ยึดล็อกติดกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมี อีกตัวหนึ่งก็คือตัวฝาปิดหน้าเลนตัวนี้นะครับ ครอบเพื่อป้องกันเลนนะครับจะเป็นสีเงินเงินนะครับ เดี๋ยวไม่ได้เอามาให้ดู เดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะโชว์ให้เห็นนะครับ ว่าภาพจะมีเกลียวแล้วก็มีฝาปิดตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เราล็อกแน่นแล้วนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง ฝาทุกอย่าง ล็อกหมดนะครับ ก็ ตัวนี้ จะมีน็อตข้างบนปึ๊บคลายน็อตออกมานะครับ คลายน็อตออกมาเสร็จแล้วปุ๊บจับอย่างนี้นะครับ เลื่อนออกมาทางนี้ ดูฝั่งนู้นก็ได้กว้างๆ มุมกว้างๆจะได้เห็นชัดๆเลย มุมกว้างเลยครับ ขยับนี้ถอดออกมาครับ ขาดินบนนะครับ ตัวนี้ไม่มีแต่สปริงแต่ว่าไม่มีตัวสายพานนะครับ แล้วก็ออกแยกได้ อันนี้ก็ขาดินล่างนะครับ ก่อนที่เราจะออกนี่พับเข้ามาก่อนนะครับ พับเข้ามาก่อน แล้วล็อกไว้ก่อน ให้มันอยู่ในระบบที่ เรียบตรงที่สุด นะครับ ส่วนเราจะถอดขาลีนล่าง เราต้องเอาสายพานก่อนนะครับ สายพานตัวนี้ มันอาจจะเป็นสีดำเพราะว่ามันโดนน้ำมันเครื่อง จำไว้นะครับว่าเส้นที่อยู่ข้างล่างจะต้องพาดออกมาด้านนอกแล้วคล้องแบบนี้นะครับ เวลาเราใส่สายพานเนี่ย อย่างเงี้ยปุ๊บผมเอาออกนะ ผมออกก่อนปุ๊บต้องเอาสายพานออกก่อนนะต้องงี้ ถ้าพลิกแบบนี้ สายพานมาตรงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าสายพานตรงนี้หมุนปุ๊บมอเตอร์จะหมุนกลับฟิล์มจะถูกดึงกลับพลิกกลับนะครับ แล้วเวลาเราใส่สายพาน ต้อง บิดอย่างนี้ครับ บิดมาด้านซ้ายแบบนี้เพื่อให้เส้นนี้มันครอบอยู่ด้านนอก แล้วถึงใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้ แล้วล็อกอย่างนี้แล้วก็หมุนครับ ดูสัมพันธ์กับข้างในให้ดูนะ สายพานนี้มันจะล็อกอยู่ข้างในด้วย ครับตัวนี้ ตัวแกนล็อกที่อยู่ใต้เฟืองนี้นะครับ นี่ที่ผมเอานิ้วชี้แต่นี้ครับเป็นน้ำมันเครื่องนะฮะมันจะดำหน่อย ครับตัวนี้ น้ำมันจะเยิ้มตลอดเลยเพราะว่าเครื่องมันเดินอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มันถ้าไม่มีน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยมันก็เหมือนรถยนต์เครื่องยนต์นะครับ มันก็จะไหม้ได้เพราะฉะนั้นต้องมีน้ำมันครับไม่ต้องกังวลมันอาจจะเลอะเทอะหน่อย แต่มันเป็นธรรมดาของเครื่องฉาย35ครับเราถอดแบบนี้นะครับ ถอดสายตัวนี้ออกเลย แล้วตัวนี้มันออกไม่ได้ มันจะล็อกอยู่นะครับ เราก็ดึงสายเนี้ยเก็บเข้ามาไว้ข้างในเครื่อง กรณีเราขนย้ายผมก็เก็บสายพานเนี้ยเข้ามาไว้ในตัวเครื่องเห็นไหมครับมันจะมีรูออกตรงนี้ลองมาดูด้านหน้าจะเห็นรูออกตรงนี้ นะ เห็นไหมครับสายพานจะยื่นออกมาตรงนี้เราก็เก็บเข้าไปตรงนี้ เพื่อที่เราจะถอดไอ้ ขารีนล่างออกมานะครับ ปึ๊บขารีนล่างมันจะกว้างนะครับมันจะกว้างออกนี้ ออกมานะครับขารีนบนมันจะแคบนะครับ ก็ มาแล้วสองขานะครับ ส่วนเสียงอะไรก็ ปิด เรียบร้อย ส่วนแจ็ค เสียงที่ออกมาจาก ตัวโซลาร์ซาวก็ออก ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นตัวแปลงไฟแปลงหัวแจ็คเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็น ตัวเครื่องเปล่าๆแล้วเขาเรียกว่าหัวกระเป๋านะครับเพราะมันมีที่หิ้ว เขาเรียกหัวกระเป๋าเพราะมันมีที่หิ้วแบบนี้ได้แต่กว่าจะหิ้วได้นี่ก็ถึง30 กิโลครับ แล้วไอ้ เครื่องที่ผมบอกนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะเปิดเป็นที่พัดลมระบายอากาศนะครับมันก็หนักนะครับมันก็ไม่ได้หิ้วง่ายๆ30 กิโลก็ไม่รู้จะหิ้วยังไงไหวเหมือนกัน ก็หนักพอสมควรเลยตรงนี้นะครับฝาเปิดด้านบน โดยปกติแล้วเครื่องรุ่นนี้เขาจะทำ ข้างหลังเนี่ยเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับพัดลมดูดอากาศข้างบน จะเปิดแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศอีกแล้วไฟจะอยู่ตรงนี้แต่ข้อเสียของมันก็คือว่า เวลาเราเปิดแสงไฟแล้วเนี่ยหลอดไฟมันใกล้ฟิล์มมากเพราะฉะนั้นมันทำให้ฟิล์ม เกิดความร้อนและเสียหายได้ง่ายรวมถึงเลนส์ด้วยเพราะฉะนั้น ผมก็มาประยุกต์ใช้แบบนี้ซึ่ง คนนิยมมากกว่าแล้วมันก็ปลอดภัยมากกว่านะครับ ง่ายๆคือ เครื่องรุ่นนี้ มันไม่ต้องมีข้างในมันสามารถถอดตัวนี้ออกได้เลยเห็นไหมครับมันถอดออกได้เลยแสงมันเข้าตรงนี้นี่ ไอตัวล็อกตัวนี้นะครับ ติดไปตายตัวเลยถ้าจะเอาออกก็ต้องขันน็อตตรงนี้ออกตรงนี้ออกแล้วเอาแผ่นสีดำนี้ออกก่อนนะครับ แล้วถึงจะใส่ตัวอลูมิเนียมที่ล็อกตัวนี้เข้าไปแต่ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันก็กันที่จะหลุดออกมานะครับเวลาเราใส่ กล่อง แสงเข้าไปนะครับมันก็จะแน่นกล่องแสงก็จะมีที่ปิดเปิดนี่แหละตัวสำคัญที่ผมบอกว่ามันปิดตรงนี้เพื่อไม่ให้แสงมันร้อนแล้วไปไหม้ฟิล์มนะครับมีอย่างนี้นะครับ แล้วการปรับแสงว่าทำยังไงให้สู่ center ให้มันสว่างอยู่ตรงกลางก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวผมให้ดู ครับ หลอดอยู่ตรงนี้ ส่องไปข้างหน้า ถ้าเราปรับตรงนี้นะครับสีดำๆนี้ หมุนขึ้นหมุนลง มันจะทำให้ หลอดไฟกระดกขึ้นอย่างนี้หรือลดลงอย่างนี้นะครับ ถ้าหมุนเกลียวแน่นปุ๊บมันก็จะต่ำลงแสงไฟก็จะยกขึ้นนะครับถ้าเราคลายออก แสงไฟก็จะลดลง แล้วตัวนี้ก็เหมือนกันสีขาวๆตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้อันนี้ผมล็อกไว้ให้ตรงแล้วนะครับบางทีเราฉายไปมันอาจจะเคลื่อนได้นะครับ ดึงตัวนี้นะครับ บิดซ้ายบิดขวาได้อันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้คือปรับแสงให้อยู่ center นะครับ อันนี้เป็นวิธีปรับต้องไปสังเกตดูแล้วลองทำดูก็ได้ครับไม่ยากอันนี้ครับ และแจ็คตัวนี้ เป็นแจ็คของแสงไฟ นะครับที่ต่อจาก step down ตรงนั้น ถ้าเราจะถอดออกนะครับต้องขันเกลียวตัวนี้ออกก่อนนะครับคลายออกก่อน เดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้ก่อนนะครับแล้วจะคลายให้ดู มันต้องคลายหมุนออก เหมือนเกลียวน็อตธรรมดานี่แหละ มันจะแน่นอยู่ครับต้องหมุนอย่างนี้ แล้วดึงออกตรงๆนะครับค่อยๆขยับดึงออกตรงๆไอ้ตรงนี้มันจะมีรูอยู่4รู แล้วก็จะมีแกนอยู่4แกนเพราะฉะนั้นจะเสียบผิดไม่ได้นะครับ1 2 3 4มันเท่ากันหมดเลย แต่มันจะมีล็อกอยู่ข้างบนเห็นไหมครับมันจะมีเหล็กโค้งอยู่ข้างบนไอ้ตัวร่องสีดำๆเนี่ย มันจะต้องสอดเข้าตรงนี้พอดีครับ มันจะต้องสอดเข้าตรงนี้พอดีมันจะมีช่องเดียวเท่านั้นที่เสียบเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากแล้วก็หมุนล็อกให้ลงล็อกที่สุด เพื่อ ไฟมันจะได้ไม่ช็อตนะครับให้หมุนให้แน่นที่สุดโอเคอันนี้ผมถอดออกให้ดูนะครับ ว่าเราสามารถแยกอิสระของ แสงไฟออกกล่องแสงออกได้นะครับ แล้วปลั๊กตัวนี้นะครับเดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เป็นปลั๊กเดินเครื่อง เราก็ถอดเวลาดึงขยับซ้ายขวานิดนึงครับแล้วก็ดึงมาตรงๆที่เคยบอกไปว่า2ช่องบนเท่านั้นนะครับ อันนี้มอเตอร์มีแสงปิดลงกดลงนะครับ ทุกอย่างง่าย คราวนี้เราถอด ออกหมดแล้วนะครับ ปลั๊กตรงปลั๊กไฟนะฮะ ออกหมด ก็ ม้วนเก็บ ในกรณีที่เราจะเก็บนะครับก็ม้วนเก็บ ให้กระทัดแล้วก็มีตัวสายล็อกนะครับกระทัดรัดเลยยกไปไหนหิ้วไปไหนได้แยกอิสระได้เลยนะครับตัวเครื่องก็คือนี่มีแค่หัวเครื่องกับเป็นแบบกระเป๋าหิ้วเลยนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกเลยครับแต่ก็หนักอย่างที่ผมบอก นะครับ มันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ ดูฐานตรงนี้ เวลาเราจะให้มันสูงมันต่ำเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ หมุนตรงนี้นะครับหมุนตรงนี้ฝั่งนี้มันจะมีแกนหมุนได้นะครับแล้วข้างในเนี่ยมันจะมีตัวน็อตยึดอย่างนี้ ฝั่งโน้นสามารถขึ้นลงแบบนี้ได้ครับ เวลาปุ๊บ จิกยกอยู่หนึ่งสองสาม หนักมาก ครับ กระเป๋า กระเป๋าครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นส่วนๆให้เลยนะครับก็จะเป็น เพื่อ จัดให้ดู แล้วก็แพ็กเกจขนย้ายได้สะดวกนะครับ ถอดทั้งหมดเลยนะ สายแจ็คสายอะไรต่างๆอันนี้ก็คงไม่ยากนะครับ คงจะทำความเข้าใจได้ไม่ยากว่า สายสีน้ำเงินนี้ กับสายแจ็คที่เป็น มันเหมือนแจ็ค AV ธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่ามันมีตัว เหมือนแจ็ค AV เลยนะครับ อันนี้แค่เอาพ่วงไป2อันแค่นั้นเองครับถ้าเราไม่พ่วงเราก็เอาเส้นเดียวเลยเสียบได้เลยอย่างนี้นะครับปุ๊บง่ายๆเลยออกมาเป็นโมโนครับ ดังนั้นก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยว